เอาแล้วคนหายไปไหนหมดเอาอยู่นี่
นี่อยู่นี่อยู่นี่เอา
แล้วไอ้ไทม์อะ
ไอ้ทามอยู่ไหนลูกพ่อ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 
ไอ้ไทม์ลง
กูรอด
จุกจุก
วิ่ง
ไอ้ไทม์วิ่ง
จุก
โดนสกัดโดนสกัดโดนสกัด
วิ่งวิ่งวิ่ง
โดนสกัดไล่ตามโดนสกัดไล่ตาม
เอา เอากูอยู่คนเดียวตรงนี้กูอยู่คนเดียวตรงนี้
Pixelmon New Gen เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน สังคมดี กิจกรรมเด่น และก็ยังมีระบบต่างๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบบอสโลก ระบบสุ่มกาชา แล้วก็ยังมีstadium อีกด้วย เป็นไงล่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิป
เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปเล่น Roblox EP ที่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ใช่แล้วครับก็วันนี้ เฮ้ยถามไม่เอาอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่น
เอาดิ
Roblox คลิปแรกก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะผมเปิดมาคลิปแรกกูก็เล่นเกมผีแล้วโอ้โห
ไปดิ
เฮียอะไรตัวเฮียอะไรเนี่ยถามไม่ใช่ตัวเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยเฮียน่ากลัวก็ผีมันเล่นยังไงนะมันแบบนี้มันเล่นยังไงต้องคีย์เออะไรเงี้ยเฮ้ยเอาแม่เอาไหนดีอะเอาไหนดีอะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮียเอาด้านไหนเอาด้านไหนกูเอาหมดไหน
เฮ้ยไม่เอายากดิไม่เอายากไม่เอายาก
เฮ้ย ตกใจเฮียตกใจ chapter 2เหรอกดเริ่มเลยนะ yes อะไร
ไม่มีอะไรเฮ้ยเฉย test
เชี่ยตกใจกันกับพลอยโจร
ฮัลโหล
เฮ้ยอะไร เสียงใครวะเมื่อกี้นะ
เสียงไอ้แก่เสียงไอ้แก่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟดับทำไมไฟดับอ่ะ
ไม่รู้ chapter
ตัวละครใครวะอัปปี้อัปปีกูฉาบแช่ง
2 chapter 2วะมันบอกจะมี jump scare ไหมพี่เอ้ยเรื่องอังกฤษไว้ใจพี่เฟิร์น
เออ
เรื่องอังกฤษไม่เจอพี่เฟิร์น
เราเขามาเล่นกันเพราะอย่างนี้แหละ
ใช่แล้ว
เรื่องกิจไว้ใจเราแต่ไว้ใจเราไม่ได้
โอ้ยตัวเฮียเลยวะอุ้ยไอ้คิดท้าไม่สตกใจหมด
เออไอเด็กปรี
ชิบดูหน้ามันนี่น่ากลัวก็ผีอีกเย้เฮีย
เออหน้าจอดหน้าจอด
ไอ้ยันนั่งวีลแชร์นั่นนะบูอายูวะ
ไม่
บัว
เฮ้ย
ใคร
อุ้ยอุ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ย
คุณยายแกนนี่คุณยายแกนนี่คุณยายแกนนี่
ตัวอะไรอะ ตัวอะไร
อะไรเฟรนฮะ
คุยกับแกดีเวย
อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่น
ไม่รู้ไม่รู้คิมิโนโตะเปล่า
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
ไอ้ชิแก่ไอ้ชิแก่ขอยาวไอ้ชิแก่ขอยาวมันเป็นพี่กลัว
เดี๋ยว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 
ไปไหน
พี่เหนื่อย
ผีมาชิเกล
พี่เหนื่อยพี่
เหี้ยไปไหนเหี้ยไปไหน
กูตลก
ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยน่ากลัว
หลอดในทางกูหลอดในทางกูหลอดในทาง
เหี้ย
โหล
พี่เป็นกูตลกอ่ะพี่
เชี่ยพี่นัทพี่นัท
หลอดโยโยโย
ครอบครัวพี่ไหมนะครอบครัวพี่ไหมนะครอบครัวซิงบัสสอง เล่นเปียโนได้ไหม
ในปริศนา
เอาดิ
เฮ้ยพี่นัทขอเล่นเปียโนโชว์กันหน่อยไหมพี่นัทจากวันนั้นฉันเหลือเนื้อไม่เหลือเธอไป ฉันไม่เหลืออะไร
เบื่อเบื่อเบื่อ คุณยายมา
บ้าโอ้ยโยน่ากลัวเหี้ย
ยัง ไอ้เหี้ยร้อน
นะโอ้หลอนจริงเก็บปากกาไปไหนวะพี่ไอ้กับปากกากุญแจ
กุญแจ
โอ้โห
มันบอกว่าเจอกุญแจแล้วแต่ฉันไม่มีทางอยู่นอกจากเดินกลับขึ้นไปที่ประตู
โอ้ย คิดตาไปสัตว์ ฝั่ง
ไหน
เปิด
นู้น
ประตู
ประตู
มันมีฝั่งนู้นโอ้ยดูดิมันน่ากลัวดูดิ
เดินลงบันไดไปที่ประตูก็ข้างหน้านู่นปะ
เจอคุณยายแน่เว้ย
ใช่หรอมันไม่ได้อยู่ตรงไอ้คิมหรอมันมีทางไม่ใช่หรอ
ไม่รู้มันบอกข้างล่างบันไดอะ
ไปไหนวะไอ้ทามไปไหนวะ
มืดจังวะ
เฮีย
อ๋อนี่ทันเหรอ
หยิบผิงห้อยได้ไหมแบบแป๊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 บหยิบไม่ได้เหรอ
เอายี่ห้อไปไว้บ้านนะ
เออ
กดตัวเปิดไฟฉายแล้วลืมหรือเปิดไม่ได้
เออ เดิน
เปิดไม่ได้
ต้องลงไปข้างล่างไหม
ใช่เหรอพี่ลองไปดิ ผมก็ไม่รู้เฮ้ย
ไม่นะ
ไหนอะตรงไหนข้างล่างอีกที
เฮีย ข้างล่างไงข้างล่างตรงนั้นอะ
โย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 
ทางเมื่อกี้
พี่กิมไปเลยพี่กิมพี่ทำได้
เฮ้ยมันมืดแต่ตรงนี้มันมืดจังวะ
ไหนวะข้างล่างคือตรงไหน
นี่ไงข้างล่างตรงนี้ไงตรงนี้ไงเฮ้ยยังไม่ปิดเสียงอะ
ว้าย
ไม่
เสียงมา
มันมีปุ่มไหนเปิดไฟฉายหรืออะไรไหม
เสียง
มันมามันมามันน่ากลัวมันน่ากลัว
เสียงมา มาเร็ว มาเร็ว
ดิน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 
เอ้ยตื่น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 เฮ้ย
เออเออเออเอ๊ะ
มีป้ายอะไรบ้าง
เฮ้ยโยโย
เฮ้ยเราต้องปล่อยมันไปก่อนหรือเปล่าเราต้องไปอีกทางนึงหรือเปล่ามีทาง
มาดีไอสัตว์ใครกลัวไอ้เหี้ยใช่ไหม ถาม
I need fire lift
ไอนีฮิลลิง
กุญแจด้านล่างอ่ะมันน่าจะมีห้องที่ใช้กุญแจเปิดได้ด้าน
ไอ
ข้างล่างหรือเปล่าเนี่ยท่าน
ล่าง
ใช่มันบอก
ด้านขวาเหรอว่าด้านขวาวะอยู่ด้านขวามีทางเลย
ความไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครจะโดนวะไอ้เหี้ยใครจะโดนวะ
ประตู
อ้าว
เออเอา
ไปไหนอะไปไหนอะ
เอาแล้วคนหายไปไหนหมดเอาอยู่นี่
นี่อยู่นี่อยู่นี่เอา
แล้วไอ้ทามอ่ะ
ใครคิด
ไอ้ทามอยู่ไหนลูกพ่อลูกพ่อ
ไอ้ทามลง
ลูกพ่อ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  โอ้ย
เอ
มันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันชอบกินไก่วะ
ทำไปไหนแล้วอะ
มึงว่ามันชอบกินไก่ปะ
โบลิ่งเนี่ยชอบกินไก่ โบลิ่งไม่ชอบกินไก่ มึงให้มันไปก็ดี
พี่ไปดิพี่
ไอ้ทามหายไปไหนอ่ะ
ไอ้ทามอยู่ข้างล่างไอ้ทามมึงอะมึงโดนนะไอ้ทามมึงโดนนะ แล้วหน้ามึง
โดนแตกอ่ะ ไอ้เหี้ยมันโดนควบแล้วมันโดนควบแล้ว
หน้ามึงน่ากลัวกับผีไอ้ทามจะกลัวผีทำไม
ไหนวะ ไหน ไอ้ฟิล์มกูถามไหนวะทาง
ไม่รู้ไม่รู้แล้วเราต้องแยกกันวะ
มันมาหากูมันมาหากู
เอาแล้วก็เหลือไปไหนหมดแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาหากูมันมาหากู
ไอ้คิมอยู่ข้างล่างกันใช่ไหม
อยู่ด้านล่างมันอยู่ด้าน
เฮ้ย
โอเค
ล่าง
มึงล่อมันมึงล่อไปเดี๋ยวกูไปอีกทางนึงกับพี่เฟิร์นไอ้ทามไอ้ทามมาไอ้ทาม
หลอกผม
ไอ้ทามไอ้ทามมานี่พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นมันมาแล้วมันมาแล้ว
หลอกผม หลอกผม
เดี๋ยว
โอเคไปไป
มาหากู
มาพี่เฟิร์นพี่เฟิร์น
กำลังวิ่ง
นี่ปะประตูนี้ปะประตูนี้ปะ
มากู
เฮ้ย
ลองเดินลองดู
แล้วน้อง มากูแล้วน้อง
มีเลือดมันมีเลือดมันมีเลือด ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
ใช่
โดนกูโดนกูโดน
ไอ้ฟิล์ม
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เชี่ยกูแตกน้องแตก
ใช่เหรอพี่ไม่น่าตายอ่ะมันเกิดได้ใช่ไหม
แตก
โอ้ยกำลังหนีได้
เกิดจุดเริ่มต้นเกิดจุดเริ่มต้น
อันนี้เกิดได้ใช่ไหม
น่าจะได้นะเยี่ยมอยู่ไหนวะ
ผมมันเกิดจุดเริ่มต้นมาน้อง
พี่เดินมาดิพี่
อ๋อเราเพิ่งมาจากจุดเริ่มต้นไม่ไกลไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย คุณยายแกนี่
ไอ้เหี้ยผีไม่รู้ดีผีไม่รู้ดีสุด
เปิดไงมันเปิดไงมันเปิดไม่ได้อะฝั่งนู้นแน่เลยวะ
ผิดประตูเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
คือกันนะพี่ผมรู้พวกพี่ทำได้แต่ผมรออยู่ตรงนี้
ได้เลยน้อง
ไหนพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่อยากออก
ไอ้เหี้ย
กู
อุ้ย scary teacher scary
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเสียงมันอยู่ไหนอะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้ กูไปแล้วกูไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า พี่นัทพี่นัทไอ้คิมมานี่คิมมานี่คิมมานี่ไปฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย ไอ้ฝั่งไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่หรอประตูนี่ไงประตูนี่ไงประตู
เออไม่มี เอาก็ทำไมกูไม่เห็น
มาหากูแล้วมันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้ว
นี่ไงเข้ามาได้เร็วเข้ามาเข้ามาพี่นัทเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ย
กูปิดประตูกูปิดประตู ไอ้ถามไอ้ถามไอ้ถาม โอ้ ไอ้ถามมาดิถาม
ไอ้ มึงพี่เป็นตายแล้วออกอะ
ไอ้สัตว์แม่งใครยังปิด
มึง
ไม่
ประตูอัดหน้ากูไอ้เหี้ย
อันนี้
เข้ามาพี่นัทเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ย
กูปิดประตู กูปิดประตู ไอ้ถาม
เฮ้ยนี่ไงคันโยกไป
ไอ้
ข้างบนก่อนแล้ว
พี่ครับผมเปิด
อ๋อมันจะไปข้างบนใช่ไหมไปข้างบนไปข้างบนกัน
ใช่จำได้อยู่มันเขียนว่าต้องหาคันโยกเพื่อเปิดประตูนั้น
อุ้ยมันมามันมามันมาเดี๋ยววางเดี๋ยววางไป
อย่าวางเจอทางอย่าไว้เจอคนอย่าวางเจอทางอย่าไว้จีผี
F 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 F
ทำแล้วโหดจะไม่ทำ
ไปพี่พี่ไปพี่
ผมรอเล่นมึงตั้งนานแล้ว
พี่เฟิร์นไปพี่
ไอ้ทำมึงพูดแก้ใหม่ดิไม่ได้ยินวะ
อ่ะ
พี่มันไม่เห็นเราหรือเปล่า
ใจอีก
อ่ะเลยนะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เดี๋ยวกูเร่งเสียงมึงแล้วกัน
พี่ดูเฮียนะไปอยู่ตรงกันโอ้
ชิบหายแล้วกู
มาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โดนแน่
พี่เกม
โอ้ยตกใจทำ เฮีย ไงพี่นัทเหลือพี่นัทแล้วปวดหลังเลย
ไอ้แก่แล้วซีอยู่ไหนวะ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วน้องกูมาแล้วน้องกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มาพี่มามาเลยมาเลย เออ
พี่ดีนี่กันนี่ยัง
หัวไม่เลี้ยงแสงมาเลย
เออไอ้เหี้ย
มามามา
กูมาแล้วน้อง
มามาเฮียน่ากลัวมึงไงไอ้ทามเฮียไม่ใช่ผีนะ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอุ้ยเฮียน่ากลัวไอ้สัตว์
Grand just อ๋อ
ไอ้ทำอะไรหลังๆมึงอะ
เฮ้ย
หยอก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 
หลอนนี่
What did you อ่านไม่ทันป่ะ
เฮีย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ข้างหน้า
อิชิมิ
โมชิโมชิ
ไม่มี
โอชื่อฉีเฮียอะไร
โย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 
เฮ้ยประตูแดงเดือดประตูแดงเดือด
เอากุญแจที่ตาแม่ง
โยโยโย อุ้ย
ปากกัวกระโดดแมปกระโดดอ่ะอุ้ยนี่แค่เปลี่ยนมันเปลี่ยนเสียงด้วยอ่ะ
เย็ดไป แมปกระโดดก็เฮียเลยเดี๋ยวพี่นำเองครับน้องๆ
ว้าย
เฮียโอ้ยตกใจไอ้
เฮียพ่อมึงอ่ะ ได้เฮีย
ไอ้
เฮียพ่อ
สักคนไอ้โอ้โหโอ้โหเหี้ยไปไหนกันไปไหนกันแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเปิดบอกไอ้เหี้ย
โอ้โห
คืออยากจะต่อยจริงๆเลย
เออ
คนทำแบบเนี้ย
เมื่อกี้เข้าไปไหมเนี่ย
โอ้ ไม่รู้เหมือนกันอะเฮ้ยรอกูด้วยไอพี่นัท
ไปแล้วน้องไปแล้ว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเราได้ติดแก
เฮ้ยเสียงมาเลยนี่เสียงมาเลยนี่
เฮียอยู่
เฮ้ยมัน
เสียงมาเลยนี่ด้านหน้า
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย
ด้านหน้าด้านหน้ามีอะไรเนี่ยทศกัณฐ์เหรอทศกัณฐ์ทศ
ตัวอะไรอะ
อะไรกูมันเป็นอะไรเหี้ยดีวะ
กัณฐ์ ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
เฮ้ยมันไล่อะไรงั้นมันน่าเกลียดเกินไหม
กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดพี่
ไอ้เหี้ยมึง
จุกจุกจุก
ไปแล้ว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 ทศกัณฐ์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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
ทศกัณฐ์ไล่ตามทศกัณฐ์ไล่ตาม
เอา กูอยู่คนเดียวตรงนี้กูอยู่คนเดียวตรงนี้
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
รอกูด้วย เชี่ยมันเอากู
รอด
เหลือกูคนเดียว
เอาแล้วทามอยู่ไหนอะ
เชี่ยเหลือกูคนเดียวพี่
เอาไอ้ทำอ่ะเอาเริ่มกี้ใครเดินผ่านมาตรงเนี้ย
เอ้า
เอาแล้วทามไปไหนอะ
เอา ไอ้ทำ
ไอ้เท้าหาย
ไม่ผมอยู่ตรงประตูแล้วพี่
ไหน
ผมวิ่งหา
เอามึงวิ่งเข้าประตูเหรอ
วิ่งมา วิ่งมาไอ้
ใช่ผมวิ่งไปที่ประตูแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ย
วิ่งมาทศกัณฐ์ไล่มึงทศกัณฐ์
เดี๋ยวลองกัน
เร็ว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 อยู่
ไล่มึง ทศกัณฐ์ไล่มึงโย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  ไหว
อ๋อนั่นไงทามรถเข็น
นี่ไงผีไอ้ทำ
พี่เอดาว
ไปไหนต่อประตูเรืองแสงชนะ อุ้ยอุ้ยปิดประตูหาตัวเอง
Butterfly Spirit is walk to the cat
ประตูแล้ว
อุ้ย
อะไร
เสียงเปิดประตู
เสียงผมเฮ้ย
พี่เจ้าผมว้ายเฮีย
ไม่เหี้ย
เล่นเฮีย
ไอ้มายิงปืนไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย
เดินตามทางเหรอไม่รู้ว่า
อุ้ยใคร
ไปก่อนเลยพี่พี่ดันพี่เฟิร์นไปก่อนเลยพี่
มัน
บอกแล้วเดี๋ยวพี่เปิดเองน้องทาม ไอ้เหี้ย
ไอ้น้อง
เชี่ย
ไอ้วิ่งไป
โคตรเฮีย
จะตายกูจะตายกูจะตายห่า
โคตรเฮีย
แบบเพี้ยอะไรวะเนี่ยเปิดประตูได้ปะ
เปิดไม่ได้
อ่า
อะไรมีกุญแจนี่
มัน
บลูเวอร์เคยถึง
ไอ้กระดาษ
ต้องใช้ผีเสื้อสีขาวอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกสีฟ้า
อะไรสีฟ้าเลย
อ้าวสรุปสีขาวสีฟ้า
เชี่ย
มาเขียนว่าสีฟ้า
เนี่ยมันมีประตูตรงเนี้ยเนี่ยที่มันเคาะ
เนี่ยประตูเขียวเนี่ย
ไม่ใช่เหรอนะทางเดิมหรือว่าตรงกลางวะตรงกลางมีแล้วก็ไม่มาตรงกลางเนาะ
เอ้าแล้วเนี่ย
เออใช่
ไปเลยพี่
ไอ้เหี้ยทั้งที่มันจะเป็นคนจะเป็นตรงกลาง
นี
อุ้ย่น้องมึงร้องไอ้คิม
โอ้ยนี่ไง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 
เปิด
ลูกมึง
นี่ไง
ประตูมันเขียน
เก็บ
เก็บดีไอซี
มีเสียงอะไรที่ประตูด้วยอ่ะ
แล้วเก็บแล้ว
มันบอกว่าเฮลมี่เราเปิดที่พี่
ไปเลยคิม
เก็บไงอ่ะ
เรามีช่วยฉันด้วย
มึงช่วยกูรู้เป็นคนดี
เก็บไงวะ
โอ้
อะไรอะ
ประตูสองชั้นด้วยเอ้ยไม่ใช่นะตัวอะไร
เอ้า
ทำไม
อ้าว
พี่คิมตาย
คิมตายเฮ้ยทำไมคิมตาย
พี่คิมตายพี่พิมเข้าไปที่พี่พิมเข้าไป
ที่มัน
ไม่เอา
คืออะไรอ่ะ
บีบคอกูเว้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูก็งงเลยไอ้สัตว์
พี่เข้าไป
ไม่กล้ากูไม่กล้าไอคิมอยู่ไหน
ไม่โผล่ไหนไม่โผล่ไหน ไม่โผล่ไหนไม่โผล่ไหน
กูกลับมาเกิดที่เก่าเนี่ยไอ้เหี้ย
เก่าไหน
เก่าเลยอ่ะที่เดิมเลยอ่ะ
ไอ้ตรงที่ผีเปรตอะผีเปรตอะ
ไอ้เหี้ย
โวยเอ
อะไรเริ่มต้นเหร้อ
ยเออ
ตั้งแต่ต้น
แล้วแม่งกูจะผ่านได้อย่างไรนี่
เริ่มต้นหมดเลยนะ
ไอ้ไม่ไอ้ผีไททันไอ้ผีตัวใหญ่ๆอะเออ
ทศกัณฐ์นะอ๋อ
อ๋อ
มาที่ไอคิมวิ่งมาเลยไม่ต้องกลัวเฮ้ยผีมันหายไปแล้วมั้งตัวนั้นอะ
อ้าวค้าง
อ้าว
เอาเฮ้ย
เอ้าอ๋อไอ้ทำมันผ่านแล้ว
อ๋อโอ้โล่งใจโอ้โล่งโอ้โล่งใจโอ้โล่งใจ
ไอ้ถามไอ้แอบไปอ่ะ
<chuckles> เอาพี่เฟรนโล่งใจ
เชี่ย
ไหนเนี่ยไปทางไหนเนี่ย
โอ้ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยมันมีผีเสื้ออะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันวิ่งได้ถ้าอยู่ๆมันวิ่งได้
เออว่ะเฮียชิบหายแล้วมันวิ่งได้กูว่ามีหนีแน่ เฮ้ยดังยัง
ตกใจไอ้เหี้ย ไอ้ท้ามไอ้ท้ามไอ้เหี้ยตกใจเลย
โอ
สรร้หาสรรหามากิน
ต้นซากุระแดงเดือดถ่ายรูปวะถ่ายรูป
เห็นไหม ชอบบรรยากาศ
อ๋อมันมี
ถ่ายรูปไปกูดิ
อ๋อมันมีไอ้นี่นี่หว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮียน่ากลัวไอ้สัส
นี่ไง status อะเขาเรียกว่าอะไร
<laughs>
อ๋อ
อะ
ไอ้
ค่าเหนื่อยอะ
<coughs> เก็บผีเสื้อได้ปะเก็บผีเสื้อได้ปะ
ไอแรง
เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าเชื่อกู
พลังงาน
เออเก็บ
คุณลุงตอน chapter 1แม่งนอนตายอยู่แล้วชาวนาตั้งแต่ chapter 1อ่ะที่แม่งมาคุยกับเราอ่ะ
เฮ้ยมึง
ตอนนี้มันตายห่าไปแล้ว
อ๋อโดนงูกัดตายแน่เลยชาวนา
ตามแมงเม่าไปน้องตามแมงเม่าไป
แมงเม่าก็เฮียผีเสื้อ
ตัวเฮียตัวเฮียตัวเฮียไปกินด้านหลังด้านหลัง
แมงเม่า
อาชีวิต continue ฮะ
ด้านหลัง
ไหน
อู้ผีเป็ด
อุ้ยเชี่ย
ประตูนี้
มาหา
มาดิ
อีกแล้วเหรอ
พ่อมึงอะ
ไอ้สัตว์มาดิยัดแม่มาดิ
พลังแห่งการตีพ่อตีแม่
<laughs> เฮ้ยมันมีกี่มือมันมี4-5 มือเลยเหรอ
ตรงนี้อ๋อ
อ๋ออ๋อสีสะพานไปสะพานไป
มีสะพานเนาะ กูก็งงไอ้สัตว์
มันมายัง
ยังมีอะไรเนี่ย
นี่ไงซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ใครอ่านออกบ้างอะ
เจียนยุอีซินีหัวชาย
โอ้โห
หวยออกอะไรนะเฮ้ยมันขึ้นข้างบนได้ป่าวะ
เขียนอะไร
ไปไงอะไปไง
เป็นยัน
ต้องตามใครไปนะ
แมงเม่า
ยันของแม่มดอะไรสักอย่าง
อ๋อนี่มันเป็นประตูสีเขียวตรงนู้นเห็นปะเป็นประตูสีเขียวอ่ะเออไป
ไปเลย
เจอผีเสื้อ
นู้นอ่ะ
มันไม่มีทางที่เราจะไปง่ายๆครับอย่างนี้ไอ้เหี้ยเชื่อกูไหม
เอา
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาพี่หายไปไหนก็ได้เอาทิ้งผมไปอ่ะเอา
แล้วมึงอยู่ไหนทาม
อ๋อ
ตามผีเสื้อมาตามผีเสื้อเรืองแสงมา
ตามผีเสื้อมาตามผีเสื้อมาอุ้ยหมาหอนใช้นี่หอน
เนี่ยกูถึงแล้วเนี่ย มาเห่ามาเห่ามาเห่าใช้นี่หอนพี่เป็นใช้
หอนน้ำเฮีย ผู้หญิงว่า
เดี๋ยว
นี่
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอน
ไม่ได้ว่าต้องหาของ
ไม่ใช่ละ
มันล็อก
นะอ่านดิ
มันล็อกแปลดิ
ไม่ได้ไป
แปลเฮียแล้ว
ต้องมีวิญญาณผีเสื้อเพื่อจะ
โอ้โห
ผ่านมันได้
ไม่มันมีผีเสื้ออีกทางหนึ่งอยู่
ก็นี่ก็ ไม่ได้เหรอ
เอ้ยเออมันมีทางที่มันเป็นทาง
ใช่มันมีทางหนึ่ง
ไฟอ่ะโอ้ยเฮีย
เนี่ย
อุ้ยเหี้ย
อันนี้ไง
เดี๋ยวเหี้ย
ใช่เหรอ
ทางที่ผี
ไหน
ทามถือมา
มันเดินไปอ่ะ
เอ้ยทามไปดิ
เลย
เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากหำเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ลองดิ เออมึงมันสวยสวยงามจริงๆเลยมึงอ่ะอ้าวเฮียแล้วอ้าวโอ้ลองอกไปดิ
เยอะมากเยอะมาก เออดี
นำเลยนำเลย
ไอ้เหี้ยคุย
I need healing
เอาปิดทำไม
เหี้ยนี่คนจีน
I need healing
คือลิงเมม
โอ้โห
รอ
โอ้โห
ข
ด้วย
อบวงกดซะด้วย
ใช่เหรอ
เขากด
กูตามไป
เออ
ทำกูตามไปทำกูตามไปทำ
ฝั่งนู้นมีแสงอ่ะ
ไม่มีแสงอะไรเลย
ฝั่งนู้น
แล้วตรงนี้ไม่มี
เออ
เออฝั่งนั้น
แสงสว่างทางเจริญอะ
จับไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 จะเอ๋
เหี้ยมืดจัง
ไอคิววิ่งไปแล้ว
อ๋อล็อกเกอร์
ไอคิววิ่งไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรเปลี่ยนสถานที่เฉยเลย
โอ้ ว้าว
จู่ๆฉันก็มาอยู่โรงเรียน
พี่เฟรนไปอยู่ตรงนู้นตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
อุ้ยเอ้ยพี่นัทสวยว่ะพี่นัทสวยว่ะพี่นัทไปดิจีบดิจีบดิ
โอ้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เราตั้ง test ก่อน
ฮัลโหลสวัสดีครับสุดสวย
เอาเฮ้ยไปดิพี่ไปจีบมันดิ
เฮ้ย
ใคร
พี่ไปจีบมัน
เออพี่
เดินไปเลยพี่เดินไปเลยคนดูรอดูพี่อยู่
ไปดิ
อยู่ตรงนี้เนี่ย
ดูคนจริงดูคนจริง
โอ๊ย
ไอ้เวรแก
เมื่อกี้
โอ้
ไม่
อีดอก
โอ้ยอะไร
อีดอก
อย่า
เฮีย
ใครจะเดินมาก็โดนเหมือนเดิม
เฮ้ยมันเฮ้ยพี่จีบมันดิจีบมันดิ อ๋ออ๋อ อ๋อไปแล้วอ๋ออ๋อ
เฮ้ยอะไรฟิล์ม
พี่กูไม่ตกใจผีเลยกูตกใจเสียงพี่
เหี้ย
เหี้ยหูระเบิดเลย
ใครอะ ใครอะ
เฮ้ยมึงขยับได้ไหมเนี่ยมึงขยับได้ไหมเนี่ยเฮ้ยมึงขยับได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้
ตามไปทำตามไปทำ
ปิดประตูหนีเรียบร้อย
ไม่ไม่
ว้าหน้าเป็นยังไงวะหน้ามันนี่เฮ้ยหน้าหี
มัน
กูแยกกันนี่
เฮีย
ตรงนี้อีกตัว
มันน่ากลัวจังวะนี่ป่ะประตูนี้ป่ะ
ตรงนี้อะไรวะไอ้ตรงนี้ทางอะไรอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
มันหันหน้ามาหากูอ่ะมันหันหน้ามา
โอ้เต็มเลย
โอ้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ประตูหัก
มันจะเอามึงไอ้ฟิล์ม
มาที่ขามน้องสาวอีดอก
ตรงนี้ไม่มีอะไรวะเดี๋ยวต้องไปตรงนู้น
ไปดิไปดิไปดิเออไม่มีอะไร
โล่งๆเหรอก
ลับไปที่เดิมแล้ว
อะไรสักอย่างดิมีของตกวะ
มีนี่ไงแบ๊ปิดไปแล้วโอ้ย ทางนี้เปล่าทางนี้มันมีทางไปอ่ะมึงเห็นไหมนะมีไฟ
ทางนี้ก็มีทางไอ้ทางเนี่ย
คิมตัวเปิดพี่คิมตัวเปิด
ว่าเปิดยังไงก็โดนทุกคนอยู่ดีป่ะกูว่า
เป็นไงก็โดนทุกคน
ใช่ใช่
มันมีห้องให้สำรวจเยอะเลยอ่ะ
เออมันมีเยอะเลยอ่ะ
มันต้องให้เราหายเชี่ยอะไร
จะประตูจะประตูจะประตู
ไปได้ทำ
แต่แม่งต้องใช้ผีเสื้อเปิดแย่
มุยเฮียตกใจทำนี่สีเขียวประตูสีเขียวอ่ะมันคืออะไร
เจนน่าจะอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า
ต้องสำรวจทุกห้องไปลองไปทุกห้องดูอ่ะ
ก็อีกฝั่งหนึ่งไงอีกฝั่งหนึ่ง
เออไม่ห้องที่มันมีห้องนี้ล็อกอ่ะต้องใช้กุญแจเออใช่เนี่ยห้องเนี่ยล็อกบอกว่า I need a key for this door
พี่เราไปทางนู้นดิโอ้ยเฮียใครวะเมื่อกี้มันโผล่มาเว้ยเฮียคุย เฮีย เศษผ้าอะไรนี่มันแขนคนเนาะ
แขนคนเศษผ้าวะ
ตุ๊กตายางประกอบยังไม่เสร็จ
เฮีย
โอ้ทางแบบนี้ไปเลยครับ พี่เกมพี่
ไอ้คีมไอ้คีม
อยู่ไหน
กลับมาทางเออมาไม่นี่
เปิด
นี่ครับตัวเปิดเรากำลังมาเปิด
ตัวเปิดแล้วก็โดนทุกคนอ่ะรู้จักตัวเปิดแล้วก็โดนทุกคน
กูชอบเสียงพี่เฟนเว้ยไอ้เหี้ย
I can really find what I
เฮ้ยเหี้ย
ฉันคงจะหาเจอสิ
มันก็มันอยากกอดพี่มันเศร้ามันอยากกอดอ่ะ
อยากกอดแม่
มันลงมา
มึงมา
มันต้องรีบไปเว้ยมันต้องรีบไป
ใช่เหรอไปดิไปดิไปดิ กูเก็บวิ่งไปเลย เป็นเขาวงกต
เก็บกันดิแป๊บนึงดิ
เขาวงกต
เก็บวิ่งกันดิ
อุ้ย พี่นัทมากับผมก็ได้
เราด้วย
ขี้หายพี่ทางตันทางตัน
สวยละ
ไม่มีเลยไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
ชอบบรรยากาศการเจอผีนี่ทางนี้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 มีทางให้แยกอีก
กูเก็บวิ่งไว้ดีกว่าไหมเก็บวิ่งไว้ก่อนดีกว่าวะ
เก็บไว้อยู่แล้วน้อง
ทางนี้ตันทางนี้ตันทางนี้ตัน กูวิ่งแล้วเฮ้ยใจรอดดิกูต้องวิ่งกูต้องวิ่งแล้ววิ่ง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  เอายี่ถามมึงอยู่นี่มึงอยู่นี่นี่นะ
ไปอ่ะ
เชี่ย เอ๊ะเราไปพร้อมกันหมดเลยไหมเราไปพร้อมกันหมดเลยไหมวิ่งไปตรงเดียวกันแล้วไปดิไปดิไปดิ
กูจะมีตัวตายตัวแทน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มึงอย่าเพิ่งวิ่งนะมึงไปปุ๊บรอให้มันไปทางตรงแล้วมึงค่อยวิ่งไปพร้อมกันอะโอเคไหม
ไม่ก็มาอยู่ตรงทางนี้ไง
ใช่
นับนะ ใครนับ
ไอ้ถามมาดิถาม
ไอ้เหี้ยถาม
ไอ้ถาม พร้อมนะ3 2แล้วโอเคโอเคโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง3 2 1ไป
ไอ้ กูว่าชนพี่นะ
มา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
กูเยี่ยมคุยมา
ว้าวเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว
ใหญ่
ไอ้เหี้ย
รอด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 
โอ้ดีดง
โอ้เฮียโอ้ยเฮียตกใจ
กูจะหลง ฟิวเราไปรอทางครับเปิดประตูเลย
กูอยู่ที่เดิมกูอยู่ที่เดิมไปไงอ่ะ
เฮียไม่ไหววะ
มีใครรอดมีใครเก็บกุญแจมาไหมกูไม่รู้กุญแจ
พี่เฟนไม่ใช่เหรอพี่เฟนเก็บไม่ใช่เหรอ
เราไม่ได้เก็บ
อ้าวแล้วใครบอกกูกุญแจ
แต่กูมีอะไรจะบอกแต่กูมีอะไรจะบอก
อะไร
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจะคลิปนี้นะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วทีนี้ก็ บ๊ายบายครับเอ้ยเรารู้ผลตอบรับอะไรเงี้ยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
หมอ
สัตว์ต่อยกล้องไอ้เหี้ยไม่นึงอุ้ยกล้องโยกไอ้เหี้ยกล้องโยก
จะแตกเลย
กูชอบแม่ง
I wonder how, I wonder why. The day you tell me about the sky and all that I can see, just a yellow lemon tree.